ยืนรอเลยแกขโมยเงินของเขาไปใช่ไหม เอาคืนมานะไอ้หนุ่มเปิดขาไฟก่อนเลยครับ ไม่ได้ใช้หรอกเปิดให้มันเท่นะครับ <laughs> สาดพลังไปก่อนเลยครับ ใส่นัวรัวมัดรัวรัว
หลังจากการผจญภัยในโลกของ Blox fruits ก็เพื่อตามล่าหาผลปีศาจที่ผมต้องการมาให้ได้ โดยตลอดการเดินทางที่ผ่านมา โลกใบนี้ ให้ผมได้พบเจอสิ่งต่างๆมากมายหลายอย่าง ทั้งการได้ต่อสู้กับเหล่าโจรสลัด หรือแม้แต่ทหารเรือเองก็ตาม และในบางเกาะ ก็ยังจะเป็นที่อยู่อาศัยของบอสด้วยเช่นกัน ซึ่งก็แข็งแกร่งกันทุกตัวอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนการตามล่าหาผลปีศาจเอง ผมก็สุ่มหาผลที่ผมต้องการมาโดยตลอด แต่ก็กลับไม่พบเจอเลย จนกระทั่งผมสุ่มได้ผลแสงมา นั่นก็ทำให้แทบทุกอย่างของผมง่ายขึ้นมาก ผมฟาร์มมันอย่างบ้าคลั่ง ระหว่างทาง ก็ได้พบเจอผู้คนมากมาย ทั้งที่หวังดี และจ้องจะเซ็ตยอผมอยู่ตลอดเวลาก็ตาม แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ เหล่าผู้ที่ถูกขนานนาม หรือถูกเรียกว่าพระเจ้า ตอนที่ผมได้เจอกับพระเจ้าครั้งแรกก็ถึงกับอุทานออกมาว่า นั่นมันเหี้ยอะไรวะน่า พวกเขามีอิทธิพลมาก เคลื่อนไหวก็ว่องไว โจมตีก็รวดเร็ว แถมบางครั้ง ก็ไม่ได้มาแค่คนเดียว ยก family หรือครอบครัวเขามาด้วยกันเลย เหล่าพระเจ้าเอ๋ย ถ้าคุณฟังอยู่ ก็ขอให้รู้ว่าเราได้เจอกันเมื่อไหร่ ไม่คุณก็ผมก็ต้องได้ตายกันไปข้างหนึ่งอย่างแน่นอน
และนั่นก็เป็นเรื่องราวเกือบทั้งหมดเลยนะครับสำหรับการเดินทางที่ผ่านมานะครับจนมาถึงจุดนี้นะ <laughs> ก็เจอผู้คนมากมายเลยนะครับทั้งผู้ที่ใจดีนะครับเอาผลปีศาจมาให้นะครับผมก็นะตอบแทนสำหรับผู้มือใหม่ไปหลายคนเหมือนกันนะครับไอ้ที่ได้ผลซ้ำๆเนี่ยผมก็เอาให้เขาหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็เลเวล 732 แล้วนะครับ กับเงินอีก 1,630,000 นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรแล้วนะครับ ที่ได้เพิ่มมาก็นี่เลยครับขาดำนะ นะ เป็นขาไฟนะครับของซันจินั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่กันก่อนเลยครับไอเทมนะ ที่ได้มาจากการฟาร์มตลอดการเดินทางที่ผ่านมานี่ครับดูอาวุธ โอ้โหนี่ก็ได้เป็นโค้ดเป็นแว่นอะไรมาด้วยนะครับผลปีศาจก็มีนะที่สะสมมานะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นเศษที่ได้จาก monster นะครับที่ไปตีมานะ และนี่ครับผมได้มันมาแล้วครับท่านผู้ชม มันคือผลสั่นไหวนะครับโอ้โห ผลสั่นไหวเนี่ยเป็นผลที่ผมตามหามาตลอดนะครับอย่างที่เคยบอกไปก็คือผมไม่เจอเลยนะครับจนเลเวลขนาดนี้ก็ไม่เจอเลยครับจนมาถึงการสุ่มครั้งสุดท้ายของผมนี่ครับเพราะราคามันค่อนข้างสูงนะ แล้วก็เนี่ยผมก็ฟาร์มเงินมาจนกลับมามีตังค์อีกครั้งได้นะครับ ก่อนที่ผมจะสุ่มก็คือมีคนเข้าไปสุ่มก่อนนะผมคนหนึ่งนะครับน่าจะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับ เขาสุ่มออกมาผมก็สงสัยว่าผลนี้ผมไม่เคยเห็นนะ ก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆเอ้าผลสั่นไหวนี่ว่า <laughs> โอ้ผมตกใจมากเลยครับตอนนั้นก็คือเขาก็ยืนดูนะ แล้วผมก็ลุ้นว่าเขาจะเก็บเข้ากระเป๋าไหมสรุปเขาวางเลยครับเขาทิ้งให้ผมนะครับแล้วเขาก็ไปเลยนะครับ <laughs> ผมพิมพ์ขอบคุณเขาไม่ทันเลยครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับเหมือนเขาแบบเป็นตัวแทนของคุณพ่อหนวดขาวนะครับเอาผลนี้มาให้บอกเอาเถอะสงสารนะหมดไปหลายล้านแล้ว <laughs> นะ หรืออาจจะถึงเวลาแล้วจริงๆนี่ครับที่ผมจะต้องได้ใช้ผลนี้นะครับด้วยความสามารถขนาดนี้นะไม่รู้ว่าผมคู่ควรที่จะกินมันแล้วหรือยังนะครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ <laughs> วันนี้ก็ยังไม่กินก่อนเนาะเก็บไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าที่ใช้อยู่ก็เป็นผลแสงนี่ครับมันเดินทางสะดวกดีไม่ใช่ <laughs> และที่ยังขาดอยู่ก็แน่นอนนะครับ ก็คือ ไปรู้มาว่ามีฮาคิสังเกตด้วยนะครับซึ่งอยู่บนหอคอยนี้นะเราต้องไปซื้อจากท่านก๊อตอูซบนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูนิดหนึ่งนะครับ ไป นี่ โอเค เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อย <laughs> นี่ก็เป็นพระเจ้าอีกองค์หนึ่งนี่ครับ จัดไปเลยโอ้ย ข้าเป็นโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา ข้าไม่มีจุดอ่อนใดๆในกลุ่มลูกเรือของฉัน ในกลุ่มลูกเรือของฉัน จะบอกว่า เก่งกว่ากัปตันนิดหน่อยเฮ้ยเก่งรองลงมาจากกัปตันแล้ว ใช่แหละ <laughs> เขา ก็ช่างเขานะครับไม่เป็นไร กลับมาเมื่อเจ้าแข็งแกร่งขึ้นนี่ยังแข็งแกร่งไม่พออีกเหรอโอ้โห ดูบาดแผลสิครับนี่ <laughs> ฉกรรจ์ขนาดนี้ โอ้โหแล้วผมต้องทำไงครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมหาข้อมูลแป๊บหนึ่งนี่ครับว่าทำอย่างไรเราถึงจะสามารถ ซื้อจากก๊อตอูซบได้นะครับในเรื่องของฮาคิสังเกตนะครับอ๋อแล้วก็ฮาคิเกราะนะครับผมเต็มตัวแล้วนะ ก็ขาดแค่ตรงมือนิดหน่อยนี่ครับ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ครับ โอเคเหมือนจะรู้แล้วนะครับว่าเราต้องทำอย่างไรนะครับเพื่อนใบ มีคนใบผมมานะครับว่าให้เราไปที่เกาะลิงนะครับตรงสะพานเชื่อมนะมันจะมีห้องที่สามารถลงไปได้นะครับโดยเราต้องไปกดปุ่มทั้ง5ปุ่มหรือ4ปุ่มนี่แหละนะครับ ก่อนนะครับห้องข้างล่างถึงจะเปิดให้เข้าไปนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเราต้องทำอย่างไรต่อไปบ้างนะ กดวาร์ปเลยถ้างั้นไปครับไปเกาะลิงกันเลย ลุยเลย ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ที่เขาว่าเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่า มันมี อุ้ย นี่เหรอ ตรงนี้ปะ ลงได้เลยไหมลงไม่ได้เหรอ แล้วทำไมมันเปิดอยู่อะ ต้องกดปุ่มก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวขอยืนตรงกัน เอ้า อันนี้คือมีคนเปิดไปแล้วเลยครับหรือว่า โอ้โห อันนี้กล่องเก็บโอ้โห 2,000 โอ้โห my god เลยครับ โอ้เยอะเลยนะครับ อันนี้เหรอครับเพลิง เก็บได้ไหมอุ้ยได้แล้ว ทอดอ๋อได้ครบเพลิงมาแล้ว นี่ครับนี่ข้อความนี้หรือเปล่านี่ครับที่จะพาเราไปจุดต่อไป นี่ครับเขาพูดถึงทะเลทรายนะเกาะทะเลทรายนี่ครับ บ้านฉันยังคงยืนอยู่นะยืนอยู่บ้านยืน ได้ด้วยเหรอ <laughs> เขาหมายถึงว่ายังคงอยู่หรือเปล่าบ้านยืนอยู่บ้านยืนอยู่ แต่ตอนนี้มันมืดนี่ครับแล้วก็น่ากลัวด้วยนี่ครับปลดนำแสงไป ไปเลยครับอย่ารอช้าถ้างั้น เอาขึ้นได้ปะเนี่ยไม่ใช่ว่าลงมาแล้วขึ้นไม่ได้นะครับได้อยู่ได้อยู่ ครับครับ เอ้ยอ้าวเฮ้ย เอ๊บเอ๊บโอเคได้ละ ไปเกาะทะเลทรายนี่ครับเหมือนจะอยู่เยื้องไปทางโน้นนะ มาไปดูกันหน่อยครับ เปิดแสงมาไป โอเคมาถึงแล้วนะโอ้โห กระเด็น นะครับบ้านฉันยังคงยืนอยู่โอ้โหแล้วมีกี่หลังวะเนี่ย เอา นี่ครับไฟนี่น่าจะต้องเผาอะไรสักอย่างนะผมว่าเนี่ย หล่นให้หมดครับ มีน้ำมันไหมทีเดียวเลย เนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่เข้าได้เอาตรงนี้เนี่ย โอ้ยเก็บกล่องก่อนนี่ครับเอาเผาให้หมดนี่เลยครับเอา ดูที่มันจะติดเปล่าเอาหล่นครับ <laughs> หล่นหล่น หล่นไปครับหล่นเอา มันต้องโดนสักหลังแหละผมว่านะเอา หน้าต่างเอาเผาให้หมดครับ <laughs> เฮ้ย ผมว่านี่แล้ววะเนี่ยมันมีหลังคาอยู่หลังเดียวเลย เอา ไม่ได้ ตรงนี้ ไม่ได้นะครับ ไม่มีแล้วนะ ข้างหลังนะ เฮ้ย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 โอ้นี้น่าจะเข้าไม่ได้นี่ครับ หรือว่าพีระมิดนี้ แต่ผมว่าหลังนี้แน่เลยวะเฮ้ยหรือว่าข้างหลังโน้น เผาให้หมดโอ้ยตรงนี้ไม่มีเอ้า อ้าว วิ ตรงนี้เหรอ โอ้นี่ไง โอ้เผาแล้วนะครับ เอาแล้วไงนี่เข้ามาแล้ว โอ้เอาได้แก้วด้วย โอ้แก้วน้ำนะครับให้ฟรีเลยเหรอเนี่ย ข้อความตรงนี้นะครับก็บอกไว้ว่า นะถ้าคุณแสวงหาอำนาจนะครับ ให้เติมถ้วย ที่รั้วเติมน้ำอย่างนี้ปะ แล้วเราไม่เอาถ้วยนี้ไปเลยอะนะต้องไปเติมอีกเนี่ยครับแล้วรั้วไหนวะ รั้ว อิมเพลดาวเหรอ รั้ว ไม่มีนะ นี่ครับทิ้งไว้ตามลำพังนะครับในที่หนาว ทิ้งไว้ตามลำพังในเฮ้ย เหมือนตอนนั้นผม ตอนไปซื้อดาบ3เล่มนะผมเห็นคุณลุงที่ต้องการน้ำนะเราเคยไปคุยแล้วหรือว่าเอาน้ำนี้ไปให้คุณลุงนั้นวะ ว่า เป็นเรื่องราวที่จะบอก เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับที่ เกาะหิมะนะครับกดวาร์ปเลย มันอยู่ใกล้กับเกาะลิงนะครับ ไปดู พุ่งไปครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับ นี่เลยเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับที่ผมจำไม่ค่อยได้แล้วนะ เก็บกล่องก่อนบ้านไหนวะ นี่ นี่หรือเปล่านี่ครับ ช่วยด้วย นี่ไงฉันหิวน้ำเนี่ยเราต้องไปหาน้ำมานะครับ ตักน้ำนี่ให้มันกินได้ปะ <laughs> ตักมาเลยเนี่ยครับโอ้ย ได้ปะ ไม่ได้นี่ครับโอ้โห นะ แล้วหาจากไหนวะครับ ต้องไปหาจากรั้ว โอ้โห แต่มันจะให้ไปหาไอ้เกาะเพื่อมาให้เกาะนี้แล้วเหรอวะ ดูรอบๆก่อนนี่ครับ ผมวิ่งหาจนทั่วแล้วก็ไม่มีวี่แววเลยนี่ครับ <laughs> เข้าไปหาลุงเลลี่หน่อยนะครับ เลลี่มีน้ำไหม <laughs> ขอน้ำหน่อยนะครับ อุ้ย อ่าฮะ <laughs> นี่หรือเปล่านะ ลองดูดิ นะความเป็นแบบนี้ <laughs> ได้เฉยเลยครับโอ้โห เกือบได้เปิด Google กันแล้วนะครับพระเจ้าช่วย โอ้โห เอามาให้มันเลยครับ รีบกินซะลุง เอาไป ลืมอ่านนะกดเร็วเกิน ขอบคุณมากโปรดพบลูกชายของฉัน ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะให้รางวัลแก่คุณ ที่ไหนอะ ลูกชายมันอะ เอา <laughs> เดี๋ยวดิ โปรดพบลูกชายของฉัน ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วย เขาจะให้รางวัลแก่คุณ ให้รางวัลแก่คุณ แล้วมันที่ไหนล่ะครับผมต้องไปที่ไหนเนี่ยโอ้พระเจ้า โอ้ ไม่มีเลยหลักฐาน อันนี้เหรอลูกชายมันเหรอ <laughs> โอ้โห แล้ว เฮ้ยลงเอ้า แล้วผมต้องไปที่ไหนต่อวะครับ อ่ะสุดทางผมแล้วจริงๆเนี่ยครับ <laughs> ได้ไปหาข้อมูลมาแล้วนะก็คือ ต้องไปที่เกาะบากี้นะครับเป็นลำดับต่อไปนะอันนี้มันไม่มีบอกหรือว่ามีบอกแต่ว่าผมไม่รู้วะ ไม่รู้จริงๆนะครับหาทั่วแล้วก็ไม่มีรายละเอียดบอกต่อนะ ไปดูกันที่เกาะบากี้หน่อยครับ โอเคมาถึงแล้วนะครับเกาะบาร์กี้ไหนลูกชายเลยครับ ไอหมอนี่หรือเปล่าเนี่ยหมอนี่แหละนะครับ ชื่อเดียวกันเลยนะ <laughs> โอเค โอ้โห เราไปคลิกเลยอีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือพ่อของฉัน แต่ mob leader นะครับได้ขโมยเงินของฉันไปทั้งหมดเลยเหรอโอ้โหช่วยฉัน หาเขาและล้มเขาให้เร็วที่สุดได้ไหม <laughs> อยากได้เงินคืนนะดังนั้นฉันจะให้รางวัลแก่คุณได้ และเดี๋ยวนะคือเราช่วยพ่อเขาใช่ปะ แล้วมันปล่อยให้พ่อหิวน้ำได้อย่างไรไอ้ลูกทรพี <laughs> พ่อนอนหนาวเหน็บอยู่เสื้อกันหนาวก็ไม่มีรู้บ้างไหม <laughs> ปัดโธ่นะครับ แล้วก็จากที่ดูนะครับก็คือเราต้องไปเกาะใกล้ๆเลยนะ เป็นเกาะร้างๆนะครับไปสู้ไหม เกาะร้างๆที่เราเหมือนต้องไปทางนี้นะครับ เท่าที่ดูมานะเกาะนี้หรือเปล่าวะอันนี้ปะ น่าจะอันนี้แหละผมว่านะ เดี๋ยวแวะไปดูก่อน โอเค นี่ไงอยู่ติดกันนะครับ โอเค มาดูกันหน่อยสิ อันนี้หรือเปล่า ต้องหาทางนะครับ นี่ไง โอเค ยืนรอเลยแกขโมยเงินของเขาไปใช่ไหม เอาคืนมานะไอ้หนุ่มเปิดขาไฟก่อนเลยครับ ไม่ได้ใช้หรอกเปิดให้มันเท่นะครับ <laughs> เอาฟันดิครับโอ้โหโคตรแรง เรียบร้อย เอาแค่นี้เหรอวะ แค่เนี้ย ไอ้หมอนี่จริงดิ <laughs> จริงมากเนี่ย แค่นี้ใช่ไหม ไปครับกลับ <laughs> มาแค่นี้แหละไป โอ้ <laughs> โอเคมา แล้วไปฆ่ามันมาแล้ว เสร็จยัง นะขอบคุณที่เอาเงินของฉันกลับมาคุณสามารถเก็บวัตถุโบราณนี้เอาไว้นะเป็นรางวัลได้ อันนี้เหรอ เป็นกุญแจ นี่ครับกุญแจที่ต้องเอาไปไข ประตูนี่ครับประตูตรง ใต้จุดสุ่มผลนี่ครับไปวาร์ปกลับกันเลย อย่าถือนะครับเดี๋ยวโดนกระทืบเลย <laughs> โอเคมาแล้วนะ ตอนนี้ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับนี่รูนี้แน่เลย ใช่ไหม เสียบเลยครับโอ้โห ไหนอะไหนแชงอะ เอ้าแชงยังไม่เข้างานโอ้วะโถโอ้โห ผมโดน damage ด้วยวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมรอแชงเกิดเลย น่าจะยังไม่เกิดนี่ครับทรงนี้ รอกันจน <laughs> อยู่ในนี้ก็ตายครับข้างบนเขาโอ้โหโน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  เขานัวกันมากเลยนะมาว่าเรื่องของเรากันดีกว่าครับสวัสดีแชงคูด นี่ ได้เวลาแล้วล่ะเปิดฮาคีเลยครับ สาดพลังไปก่อนเลยครับ ใส่นัวรัวมัดรัวรัว เวลเยอะแล้วมันหวดง่ายนะ <laughs> แต่ก็ตีแรง ตีแรงเลยครับโอ้โหได้มาเลยครับ เซเบอร์ ดาบของแชงคูดนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูก็อดอุซบกันอีกทีครับ ไม่ได้อีกนี่คงได้ฆ่ากันเลยครับ ไป มากอดอุซบผมมาแล้ว พูดคุย เอ้ได้แล้วเหรอ เย้ โอเค 750,000โอ้กดอะไรนะกด H เหรอ ไหนดูสิโอ้โห กดอะไรนะ โนกด K โอ้โห เป็นฮาคีสังเกตนะครับโอ้โห เดี๋ยวอยู่นะ นี่ครับโอ้โหเห็นชัดเจนเลยนะ แต่เหมือนระยะจะสั้นนะครับต้องฝึกด้วยมั้งเนี่ยโอ้โห <laughs> ปิดก่อนปิดก่อนอ่ะก็ประมาณนี้กันแล้วกันนี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ โว้ โอเท่เหมือนกันนะครับคนนี้ <laughs> หากชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากกระผม RKLUX นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมมาได้เลยนะครับ <laughs> มันแจ้งเตือนอยู่ตลอดนะครับตอนที่ผมเลเวล700นะว่าให้ไปโลกใหม่นะครับต้องไปศึกษาเพิ่มแล้วนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ย <laughs> ถ้าไม่ดูนี่คือไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าต้องไปไหนต่อนะ ใครที่อยู่โลก2แล้วมีข้อแนะนำนะก็บอกผมมาได้เลยนะครับว่าผมพร้อมที่จะไปแล้วหรือยังนะตอนนี้นะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ Yeah.